ตอนนี้เข้ามาถนนมหาราชนะครับกำลังจะเอารถมาส่งนะครับ นี่กำแพงวังนะครับ เอ้ยกำแพงวัดนะครับ วัด พระศรีหรืออะไรนี่แหละสนามหลวงนะครับผม อันนี้ก็ นี่นะครับกำแพงครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับแถวนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ว้าว นานๆจะเข้ามาทีนะผม อันนี้ก็ยังเป็นท่านะ เดี๋ยวนะครับ นี่นะ ขอจอดก่อนนะครับผม จอดแป๊บนึงก่อนนะ ยังไงสารต่อนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอต่อตรงนี้แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับครับผมต่อกันนะครับนี่เราก็แบบนี้เราไม่ค่อยได้เข้ามานะถ้ามหาราชหรืออะไรเนี่ยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัด วัดพระศรีนะอันนี้ถนนเจ้าขุนนาง อ๋อท่าราชนา ชนาวีมรสอนอะไรคนก็เดินเที่ยวเยอะกันอยู่นะครับตอนนี้ อ่านี่ผมก็กำลังเอารถไปส่งที่วิปัสสนานะครับ โอ้ย ใช้มือถือถ่ายนะ โอ้ตึกอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าหาชมยากนะครับไม่ค่อยได้เห็น อ่า นี่นะครับทางนี้ก็เป็นวังนะครับหรือว่าวัด นี่ก็คือเราเข้าถนนมหาราชแล้วนะครับผม นี่นะเราก็ นี่นะครับตามเส้นทางนะครับ นี่นะครับเบนซ์นะมาส่งลูกค้านะครับผม ตามทางนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้านะ โอ้โห นานๆจะเข้ามาที เฮ้ย อ๋อนี่เป็นมหาลัยศิลปากรนะครับ เอ่อ เราเลี้ยวเข้าตอกเพชรนะใช่เหรอวะ ใช่เหรอ ใช่ไหม เข้าได้นะ ฮึบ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  ฮึบฮึบ ตอนนี้นะครับกระทรวงกลาโหมนะเรามาดูปืนใหญ่กันนะ เรามาวิ่งรอบสนามหลวงกันนะครับ ปืนนี้นี่ใช้การจริงนะถ้าวันไหนไม่มีก็เดี๋ยวผมก็จะมาขนเอาไปยิงพวกเขมรมัน หมั่นไส้มันนิดหน่อยไง นี่นะนี่ก็เป็นวิวนะ วัดวัดวัดพระแก้วนะ ใช่ไหมใช่ดิวัดพระแก้ว
Yes ฝนกำลังลงเลย
คำคำนะ นานๆพวกเราจะได้เข้ามาในนี้ทีนึงนะครับเหมือนกับเด็กต่างจังหวัดที่เข้ากรุงเลยอ่ะ นี่นะพวกผมสองคนนะ ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะวันนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยว ยังไงขอพยายามหาเก็บภาพมาให้ชมกันนะครับไว้เจอกันครับ